คาทองคำกับเราก็คือคุณมนนะคะ คุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็คือว่าตามที่เรารู้กันดีอยู่ว่าเวลาเกิดอะไรที่มันตึงเครียดหรือว่าอะไรที่มันร้ายแรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทองคำมักจะเป็น safe haven
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันกลับมาอีกครั้งแล้วคุณมนต์แต่แทนที่ทองคำจะขึ้นปรากฏว่าในตลาดโลกได้หลุดพันสาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือว่าสถานการณ์ในยูเครนถ้าจำได้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวราคาทองขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เลย พอมาสัปดาห์นี้ถามว่าดีขึ้นหรือยังยังไม่ดีขึ้นนะคะ
อืม
ก็คือถือว่าเริ่มรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เราเลยมองว่าแต่ว่าเมื่อคืนนี้ตัวราคาทองคำทิ้งลงมา สามสิบ เหรียญ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ได้ก็คือขึ้นไปที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด เหรียญ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลุดลงมาถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญ
โอ้แปดสิบแปดเลยเหรอคะอืม
ค่ะใช่ค่ะ ลงไปโลเมื่อคืนนี้แล้วก็มีการดีดกลับขึ้น
ดีดขึ้นมา
ค่ะ
มานะคะช่วงกลางคืนแล้วก็จนถึงเช้านี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณสักประมาณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กว่าเหรียญ คือยังต่ำ หนึ่งพันสามร้อยเหรียญ
ค่ะ
คือเมื่อคืนนี้คือข่าวไม่ได้มีอะไรมาก
ค่ะ
อย่างมีตัวเลข
อืม
ซี พี ไอ ตัวเลขยอดค้าปลีกที่ดีขึ้น แต่ว่าข่าวเนี่ยค่ะ ก็คือว่าไม่มองว่าไม่ได้เป็นปัจจัยที่ส่งผลกับตัวราคาทองคำ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็มีลักษณะของกองทุนใหญ่ที่เข้ามามีการขายออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยรวมตอนนี้ถ้าข่าวของยูเครนยังไม่ได้ไม่ได้คลี่คลายยัง
อืม
ค่ะ
ไงอะค่ะ ตัวราคาทองคำเราเชื่อว่ายังจะมีการปรับตัวขึ้นต่อ
ค่ะ
แต่คือการย่อลงมาลดลงมาปรับตัวลดลงมาในรอบนี้เป็นในเรื่องของการแรงเทขายทำกำไร
ค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟกันนะคะ
ค่ะ
จากกราฟก็ยังจะแสดงให้เห็นว่าตัวราคาทองคำยังไม่ได้ปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ นะคะก็จริงๆแล้วข้อมูลเศรษฐกิจเหมือนกับว่าไม่
ค่ะ
ค่ะ
แรงพอที่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของราคา
ค่ะ ค่ะ ใช่ คืออย่างข้อข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ อย่างตอนนี้เราทราบว่าเราต้องตามตัวสหรัฐอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีพวกถ้อยแถลงเองแล้วก็ตัวเลขตลาด
อืม
ค่ะ
แรงงานที่เป็นไฮไลท์ แต่เมื่อคืนนี้ตัวเลขที่ประกาศก็จะเป็นตัวเลข
ค่ะ
ซี พี ไอ ตัวเลขยอดค้าปลีก
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติที่ผ่านมา ถ้า
ค่ะ
เราสังเกตตัวเลขพวกเหล่านี้เราจะไม่ค่อยได้พูดถึงกัน
ใช่
แต่คือตัวเลขออกมาดีนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเรามองว่าก็ยังไม่ได้ถือว่านับเป็นปัจจัยที่กดดันค่ะ
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นที่คุณมนเตรียมไว้ก็คือเรื่องของการถือครองทองคำ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
นะคะ อันนี้มีผลแล้วถ้าขายออกมา อันนี้จะมีผลทำให้ราคาลง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าการถือครองทองคำเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวมีมีสรุปมาให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนท้ายก็คือว่าจะเป็นตัวเลขของธนาคารต่างๆ ว่าในช่วง
อืม
ที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ตัวเลขการเข้าซื้อของธนาคารเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือ จะเทียบตั้งแต่ปี สองพันสิบสองสองพันสิบสาม
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็คืออย่างถ้าเราดูตามตามรูปนะคะ จะเห็นได้ว่าปี
ค่ะ
สองพันสิบสอง
ค่ะ
ค่ะ กับปี สองพันสิบสาม เนี่ย ตัวเลขของการถือครองทองคำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
อย่างปี สองพันสิบสาม เนี่ยค่ะ ก็คือว่าเพิ่มขึ้นอยู่มีระดับอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยหกสิบ กว่าตันได้ แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าถือว่าลดลงมาประมาณสามสิบ
อื ม ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และยิ่งพอมาปีล่าสุดปีนี้เองมียอดขายนะคะ
อืม
ยอดขายลงมาถึงประมาณสัก สิบห้า ตันได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่า แล้วโดยที่ตอนนี้ถ้าเราไปดูจนยอดถึงปัจจุบันอันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดที่
ค่ะ
World Gold ก็คือธนาสมาพันธ์ทองคำโลกทำ
ค่ะ
ค่ะ
ออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศที่ถือเยอะที่สุดตอนนี้ก็เรียงตามลำดับเลยอันดับหนึ่งก็ยังเป็นยังเป็นสหรัฐอยู่ค่ะก็คือเป็นอันดับหนึ่งใช่ค่ะอยู่ที่ระดับประมาณ
จีน อ๋อเป็นสหรัฐเหรอคะ อ๋อสิ
แปดพัน กว่าตันได้นะคะ
อ่า
อันดับสองคือเยอรมนี
ค่ะ
อันดับสามอิตาลี
อ๋อ
แล้วก็สี่ฝรั่งเศส
ค่ะ
แล้วก็มีประเทศจีนค่ะ
อันนี้คือธนาคารกลางนะคะของแต่ละประเทศที่ถือไว้แน่นอนสหรัฐต้องถือไว้เยอะที่สุดอยู่แล้ว
ธนาคารกลางค่ะ ใช่ ค่ะใช่เพราะว่ามีมาตั้งแต่
อ่า
อืม
สมัยตอนที่เทียบค่าเงินกับทองคำดอลลาร์กับทองนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าอย่างประเทศไทยเองก็ในช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้
อืม
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเราดูที่อันดับเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยก็อยู่ที่อันดับประมาณ ยี่สิบสาม ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือถือทองทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าตันได้ค่ะ
ค่ะก็คือแนวโน้มตอนนี้เขาเริ่มจะมีการ
เริ่มลดละค่ะ
เริ่มลดลงมา แต่ว่าในอนาคตกระเถิบออกไปอีกสักนิดนึงจะลดลงไปจากเดิมที่ลดอยู่แล้วอีกไหมคะ
ค่ะ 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 อาจจะต้องรอดูค่ะ เพราะว่าคือการที่ธนาคารกลางเนี่ยมีการโยกย้ายทรัพย์สินจริงๆก็ไม่ต่างกับเราที่เป็นนักลงทุนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือว่าในแต่ละปีเราก็จะมีการคำนวณว่าผลตอบแทนในทรัพย์สินแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ อืม
อันไหนให้ผลตอบแทนดีกระจายความเสี่ยง
ก็จะอืม
ก็คือมองไปในเรื่องของของเอ่อการกระจายพอร์ตของการลงทุนก็เหมือนกันอย่างอย่างแบงก์ชาติบ้านเราก่อนหน้านี้ที่มีการเข้ามาถือตัวทองคำเนี่ยค่ะก็คือช่วงนั้นเองเศรษฐกิจสหรัฐไม่ค่อยดี
ค่ะ ค่ะ
แ
ค่ะ
อืม
ล้วพอเงิน reserve หรือว่าเงินสำรองของประเทศเนี่ยไปถือดอลลาร์เยอะๆก็เป็นความเสี่ยงก็เลย
ค่ะ
อืม
มีการกระจายเข้าไปถือในค่าเงินยูโรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ทองคำเองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ทองคำ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เมื่อกี้นั่งดูเนี่ยก็คือพยายามอัปเดตราคาทองคำล่าสุดว่ามันจะขึ้นไปเหนือพันสามหรือยังก็ยังค่ะคุณมนต์คะแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์คือเมื่อคืนนี้คุณมนต์บอกว่าจุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
low ของเขาอยู่พันสองร้อยแปดสิบแปดตอนนี้อยู่พันสองร้อยเก้าสิบแปดคุณมนต์มันขึ้นมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเทรนด์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะดิดขึ้นมาแรงค่ะ
มันจะเป็นขาขึ้นต่อหรือเปล่าคะ
คืออย่างอันนี้งั้นขอข้ามไปดูที่กราฟระยะการมีทำกราฟนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
เป็นภาพของการลงทุนระยะสั้น
ค่ะ
อืม
กับระยะกลาง ซึ่งในสัปดาห์นี้จะเห็นได้เลยว่าทั้งสองภาพเป็นขาขึ้นของราคา
ค่ะ
อืม
ทองคำถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ
ค่ะ
อย่างพอเราไปดูกราฟระยะสั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าตัวราคาทองคำจะมีการย่อลงมาบ้างแต่ก็คือลงมาแนวรับเนี่ยค่ะก็ยังอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ต้นๆอยู่ดีนะคะ
อืม
ก็คือดูตาม trend line ที่วาดขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าแต่ว่าถ้าดูเส้นสีเขียวเนี่ยอยู่ที่แนวประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เส้นสีแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเป็นเส้นที่เป็นลากเฉียงขึ้นมาจะเห็นได้ว่า
ค่ะ อือฮะ
ย่อลงมาในรอบนี้ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะคือเรามองว่ายังปรับตัวขึ้น โดยที่จุดรับเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คือเมื่อคืนนี้นะคะค่ะ
ค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ดังนั้นถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการกลยุทธ์ในการลงทุนระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
กลุ่มที่เก็งกำไรเนี่ยแนะนำย่อตัวลงมาช่วงนี้ถือเป็นจังหวะในการซื้อค่ะเพราะว่าค่ะใช่ค่ะ
คือซื้อใช่ไหมคะ
แนะนำซื้อค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดคนที่เล่นเอ่อ Gold Futures อยู่ในตอนนี้เนี่ยคือควรเปิดสถานะ
ค่ะ
long position ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแนะนำว่ารอจังหวะการย่อตัวก็คือประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แถวๆนั้นนะคะก็คือแนะนำเปิดสถานะ
ค่ะ
long position ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าดูตามนี้เรายังมองว่าโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อยังมี
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูจุด stop loss ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าหลุดแนว หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบ ถือเป็นจุด stop loss ค่ะ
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 ก็อันนี้ก็เป็นในระยะสั้นนะคะทีนี้ระยะกลางล่ะคะคุณมน
ใช่ค่ะ ค่ะในระยะกลางก็ออกมาภาพนี้จะออกมาเป็นในลักษณะเดียวกันเลย ก็คือว่ายังเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อือฮึ
โดยที่พอเราไปดูตัวกราฟระยะระยะกลางเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราจะทำออกมาให้ดูเหมือนกันสองเส้น ก็คือเส้นแนวรับกับเส้นแนวต้านนะคะ
อืม
ค่ะ
โดยที่ในระยะกลางเนี่ยแนวรับก็จะเอ่อเส้นที่เป็นเส้นเส้นเฉียงเนี่ยค่ะก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกันนะคะเอ่อถ้าเราขยายออกมาก็จะอยู่ที่บริเวณสัก
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งพัน
อือฮึ
สองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด
ค่ะ
อยู่ดีแต่ว่าถ้าเราดูเส้นแนวรับแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กลยุทธ์เหมือนกันค่ะ แนะนำว่าย่อตัวลงมาก็ยังแนะนำให้เปิดให้เปิดสถานะ
ค่ะ
long position หรือเป็นการทยอยซื้อ
อืม
เพราะว่าอย่างรอบนี้คืออย่าลืมพื้นฐานทั่วไปสถานการณ์ยูเครนยังไม่คลี่คลาย
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
อ่า
ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังสนับสนุนอยู่ แล้วก็
ค่ะ
อย่างสหรัฐเองก็คือถ้อยแถลงที่ออกมาในช่วงก่อนหน้าก็ยังยังไม่ได้มีนโยบายใน
อืม ค่ะ
ท่าทีที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆนี้
ค่ะ
ดังนั้นก็ยังเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างหนุนตัวราคาทองคำอยู่ดีค่ะ
ค่ะ ทีนี้เงินบาทนะ
อืม
ค่ะ
ก่อนจะหยุดสงกรานต์ก็จะเห็นว่าแข็งค่าขึ้น เช้าวันนี้ก็จริงๆก็ยังอยู่ในเทรนด์แข็ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อยู่แต่ว่าเริ่มอ่อนมาบ้างเล็กน้อยมันจะมีเอ่อปัจจัยคุณมนต์วิเคราะห์เรื่องเงินบาทกับการลงทุนในทองหลังสงกรานต์ยังไงคะ
ค่ะมองว่าค่ะ ค่ะ จริงๆตัวค่าเงินบาทกับตัวราคาทองคำจะค่อนข้างไปในทิศทางสวนสวนทางกันค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะคะคืออย่างถ้าเมื่อไหร่ตัวราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นเงินบาทก็จะแข็งค่านะคะเพราะว่าตัวเงินบาทเองก็จะสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์แต่โดยรวมก็คือตอนนี้ในการเหวี่ยงของราคาทองคำกับเงินบาทเนี่ยไปในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ที่มีการยกย้ายเงินออกไปจากจากตลาดไทยตลาดทุนเมืองไทยมากๆช่วงนั้นถึงจะทำให้เงินบาทค่าเงินบาทเนี่ยเหวี่ยงค่าอ่อนค่าหรือแข็งค่าอย่างรุนแรงแต่ตอนนี้โดยรวมก็ยังถือว่ายังอยู่ในสัดส่วนที่ใกล้ๆกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะปัจจัยล่ะคะคุณมนต์จากนี้มีอะไรที่ต้องจับตากันบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับในคืนในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานที่ยังต้องตามในวันในวันพฤหัสนะคะแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นถ้อยแถลงค่ะก็คือว่าไม่ได้มีการประชุมของของเฟดหรืออะไรนะคะแต่ว่าประประธานเฟดคนปัจจุบันเนี่ยค่ะจะมีการไปพูดนะคะก็คืออย่างในคืนนี้เองก็จะพูดที่นิวยอร์กนะคะก็คือรู้สึกจะเป็นชมรม
ค่ะ
Economics ค่ะก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะอาจจะมีการเอามาลิงก์ข่าวอันนี้เข้ามาพูดถึงค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับเรื่องรัสเซียกับยูเครนซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลย
ค่ะตอนนี้ยังถือว่าเป็นปัจจัยหลักอยู่ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ที่เป็นภาพรวมสำหรับปัจจัยที่เราต้องตามกันในสัปดาห์นี้นะคะก็สำหรับคนที่ลงทุนในทองก็อาจจะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดสักนิดหนึ่งแล้วก็ดูปัจจัยภายในด้วยก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณมนต์มากเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ดิฉันพร้อมคุณมนต์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับคุณอ๋อยนั้นก็ยังอยู่ต่อในช่วง Business Focus นะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ